แอป CapCut อัปเดตใหม่มีเมนู ShortCut เพื่อสร้างคลิปสั้นแบบรวดเร็วทันใจง่ายมากเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ วันนี้กลับมาอยู่กับแอป CapCut เช่นเคยครับ อัปเดตใหม่ของแอป CapCut มีเครื่องมือโผล่ขึ้นมาใหม่มีชื่อว่า ShortCut นั่นเองครับ สามารถทำคลิปวิดีโอสั้นๆ ง่ายๆ รวดเร็ว สามารถไปตัดต่อได้ทั้งคลิปวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับขอบคุณมากครับ
ก่อนจะไปตัดต่อเพื่อนๆเตรียมรูปภาพหรือคลิปวิดีโอสั้นๆ เอาไว้ไปตัดต่อกันเลยครับ เข้าไปที่แอป CapCut นะครับ จะมีเมนูขึ้นมาใหม่ชื่อว่า ShortCut ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เจอไปอัปเดตให้เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันด้วยนะครับ กดเข้าไปที่ ShortCut นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะตัดต่อคลิปสั้นจากวิดีโอหรือรูปภาพก็ได้นะครับ ในตัวอย่างแรกจะตัดเป็นวิดีโอก่อนนะครับ ก็เลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ ผมก็ใช้คลิปเดิมนี่แหละครับ เสร็จแล้วก็กดคำว่าถัดไปนะครับ เขาก็จะวิเคราะห์ผลนะครับ ก็จะมีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูทันทีนะครับ ด้านล่างนี้นะครับก็จะมีรูปแบบนะครับ เป็นแบบป๊อปแบบอะไรหลายรูปแบบนะครับ เพื่อนๆลองกดไปนะครับ แต่ละรูปแบบก็จะมีสไตล์ต่างกันและก็เพลงต่างกันด้วยนะครับ ก็มีหลายรูปแบบนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับ ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการดาวน์โหลดในส่วนของ ShortCut เอามาใช้งานนะครับ อันนี้ก็เท่ไปอีกแบบนะครับ มีแบบยอดนิยมหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ ถ้าสมมุติเพื่อนๆเลือกไปจนหมดแล้วนะครับ มันไม่มีแนะนำมานะครับ เพื่อนๆก็ตรงนี้เลยครับ จะมีลูกศรตรงนี้นะครับสำหรับการอัปเดต กดไปครั้งหนึ่งเขาก็จะอัปเดต template ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะมี template ให้เพื่อนๆได้เลือกอีก เยอะแยะมากมายเลยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆไม่อยากใช้เสียงที่อยู่ใน ShortCut นะครับ เพื่อนๆก็ใช้ตรงนี้ครับ เสียงเริ่มต้นนะครับ เราก็สามารถที่จะแทนที่ได้นะครับ จะเอาเสียงอะไร ก็ที่มีอยู่ในแอป หรือว่าเสียงของคุณที่อยู่ในอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่หรือว่าเป็นเสียงที่แยกเข้ามาที่เพื่อนๆแยกจากคลิปมาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สมมุติผมใช้เสียงที่มากับ ShortCut นั่นเองนะครับ เท่มากเลยโอ้สุดยอดนะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นส่วนของวิดีโอนะครับ ส่วนวิธีการส่งออกง่ายนิดเดียวนะครับ มุมบนขวานะครับ จะมีคำว่าส่งออกนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะมีโลโก้ CapCut เล็กๆ อยู่มุมบนขวานะครับ เรากดส่งออกไป ก็จะมีตัวเลือกมาให้เลือกนะครับ ว่าจะเอาความละเอียดของวิดีโอที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งจะ fix คุณภาพสูงสุดไว้ที่ 1080p นะครับ เครื่องของเพื่อนๆ fix ไว้ที่เท่าไหร่ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ เราก็กดกลับมาอีกนิดหนึ่งนะครับ เขาก็จะให้เลือกว่าจะบันทึกไปยังอุปกรณ์นะครับ โดยมีคำว่ามีลายน้ำ CapCut นะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากให้มีลายน้ำนะครับ เราก็บันทึกแล้วก็แชร์ไปที่ TikTok นั่นเองครับ แต่ในตัวอย่างนี้ผมจะบันทึกลงในอุปกรณ์ก่อนนะครับ กดเข้าไป แล้วก็รอการส่งออกหรือว่า Export นั่นเองครับ เสร็จแล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ ก็เสร็จไป1 ShortCut นะครับ จะไม่มีโปรเจกต์มาโผล่ตรงนี้ จะไปโผล่ตรงคำว่า template แทนนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะมาแก้ไขทีหลังได้ด้วยนั่นเองครับ เดี๋ยวเราเอาภาพนิ่งนะครับ ไปตัดต่อใน ShortCut กันนะครับ เพื่อนๆไปที่คำว่า ShortCut เหมือนเดิม แล้วก็เลือกเมนูรูปภาพครับ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เพื่อนๆต้องการนะครับ ผมก็เอาหมดนี่แหละ นะครับ เป็นต่อยักษ์หลายสไตล์นะครับ <laughs> เสร็จแล้วกดคำว่าถัดไปครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆก็แค่เลือกนะครับ จะเอารูปแบบหรือว่าเทมเพลตตัวไหนนั่นเองครับ จะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับการประมวลผลของเครื่อง และก็ความเร็วของอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็ มีหลายรูปแบบให้เลือกเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ต้องตัดให้เมื่อยมือเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะ ส่งออกแล้วก็เอาไปใส่ยัง TikTok เรากดส่งออกเลยนะครับ สมมุติเอานี้กดส่งออก เลือกคำว่าบันทึกและแชร์ไปที่ TikTok นะครับ เขาก็จะส่งออกแล้วก็เด้งไปที่ TikTok นั่นเองนะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดถัดไป แล้วก็กดถัดไป เสร็จแล้วกดโพสต์ไปเลยครับ รอจนกว่าคลิปวิดีโอจะอัปโหลดเสร็จนะครับ สมมติว่าคลิปของเราได้ทำการอัปโหลดไปยัง TikTok เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็แค่แชร์ลิงก์นะครับ แล้วก็เอาไปทำการดาวน์โหลดด้วยวิธีการข้างล่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ที่ ช่องคอมเมนต์นั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการตัดต่อคลิปสั้นๆ ง่ายๆ แบบนี้ด้วยฟังก์ชันที่มีชื่อว่า ShortCut อัปเดตใหม่ของ CapCut นั่นเองครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำเล่นดูนะครับ ทำเสร็จเอาไปใส่ที่ story ของ Facebook ของ IG หรือว่าจะอัพไปยัง TikTok ก็ได้ไม่ได้ยากเลยนั่นเองครับ หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ